สวัสดีครับพี่ต้อยครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการธรรมะธรรมโมงงงอยู่ในเช่นเคยนะครับครับยกประเด็นร้อนแรงมาเลยครับวันนี้เกี่ยวกับพ่อแม่คนที่เขาออกมามีประเด็นกันในตอนนี้คนในโซเชียลก็คือพ่อแม่เนี่ยไม่มีบุญคุณแค่ทําให้เราเกิดมาไอ้คนที่คิดแบบเนี้ยคือในทางธรรมะเนี่ยครับพวกคนพวกนี้จะเป็นยังไงอ๋อตอบได้เลยตายแล้วนรกแนะ่ ไปนรกอย่างเดียวแน่นอนไม่มีทางเป็นอย่างอื่นนะประเด็นนั้นเป็นสาระสำคัญนียนะสิ่งแรกที่พี่อยากพูดก่อนว่าในพระพุทธศาสนาเนี่ยนะสิ่งที่จะนำพาไปสู่นรกเนี่ยนะเขาจะเรียกว่าก็คือผู้ที่มีความคิดแบบมิจฉาทิฏฐิมิจฉาทิฏฐิคือเชื่อว่ากฎแห่งกรรมไม่มีมนะ เมื่อกฎแห่งกรรมไม่มีก็จึงเชื่อต่อไปว่าพระพุทธเจ้าไม่มีคําสอนพระพุทธเจ้าให้หลุดจากกฎแห่งกรรมก็ไม่มีอันนี้เขาเรียกว่ามิจฉาทิฏฐิดังนั้นเนี่ยนะฮะตอนนี้เนี่ยนะในโลกโซเชียลเด็กเกคนรุ่นใหม่นะซึ่งได้รับความคิดมาจากตะวันตกนะฝรัง่งปันกระแสเพื่อที่จะ ให้สังคมเนี่ยมันเดินไปสู่วิถีแห่งอิสรภาพในความหมายของตัวเองดังนั้นไอพันธะที่ผูกพันก็คือพันธะที่เกี่ยวข้องกับพ่อแม่แล้วก็พูดกันถึงเรื่องบุญคุณเพราะฉะนั้นเมื่อลูกนะอยากจะพ้นจากพันธะผูกพันโดยเฉพาะความคิดอันเป็นอิสระเสรีแล้วก็ผูกกับความคิดทางการเมืองด้วยเนี่ยนะแล้วพ่อแม่มาพูดไปอีกทางนะึง มันจึงนําพามาสู่บอเบยเราไม่มีบุญคุณต่อกันนะนะคุณทําให้ผมเกิดเป็นเรื่องตามหน้าที่เพราะคุณอยากมีเซ็กนะอยากมีผมหรือมีฉันเป็นลูกก็ต้องเลี้ยงนะ mm. พี่ถึงตอบวันนี้แหละคือนรกได้แน่นเพราะอะไรนะ mm. ก็เพราะว่านะคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยมนุษย์สัตว์เทวดาเปรตอสุรกายและสัตว์นรก ซึ่งวนเกิดอยู่ในหกภพภูมินะล้วนแต่เป็นไปตามกรรมที่กระทำกรรมที่กระทำนะจะส่งผลให้เกิดอะไรบ้างนะส่งผลให้เกิดสองส่งผลให้เราจะต้องไปชดใช้นะกรรมไม่ใช่สิ่งที่เลวร้วรายนะกรรมก็คือการกระทำเพราะคําที่ แปลว่าเราจะต้องไปชดใช้เนี่ยไม่ว่าเป็นเรื่องดีหรือเรื่องร้ายเราต้องชอดใช้ทั้งสิน้นทีนี้ภายใต้การชดใช้ที่พี่บอกมันเสมอว่าการติดอยู่ในกฎแห่งกรรมเนี่ยนะทั้งสิน้นทั้งปวงเนี่ยกรรมมันมาจากความคิดและความคิดมันไวมากที่พอความคิดมันไวมากนี่นะมันจึงเป็นโอกาสที่จะทำให้คน,นคิดไปทางกิเลสแล้วพระพุทธเจ้าสอน ว่าถ้าตอนที่ตายเนี่ยความคิดเศร้าหมองคือเอียงไปทางกิเลสเอียงไปทางปัญหาเอียงไปทางในสิ่งที่มันไม่ผ่องใสไม่เบิกบานมันจะไปสู่ทุกขติก็คือไปนรกนึกออกไหมทีนี้อเด็กรุ่นใหม่เนี่ยที่พูดพูดกันเนี่ยนะมันก็อยู่ภายใต้กิเลสปกติ พวกนี้ก็คือว่าถามว่ามันยังไปทําบุญไหมมีมันยังไปทําบุญนะมันยังเข้าพิธีในเวลาแต่งงานเออมันยังนิมนต์พระมาเลยมันยังน่นนี้มาเลยมันเข้าสู่วิถีที่ว่าอะไรอันไหนที่เป็นประโยชน์ที่คิดว่ากูจะเป็นบวก <c oughs> กูก็ทํานับถือพุทธกูก็นับถือตามสำเนาทะเบียนบ้านตามใบเกิดแล้วก็คิดแต่เรื่องประโยชน์ที่กูจะได้นั่นคือการทําบุญ แต่ไอ้ส่วนที่ทําแล้วเป็นปัญหากับชีวิตกูเนี่ยกูไม่ได้คิดนะบาปนะพี่บอกหลายครั้งหลายหนว่าบุญบาปมันไม่มีหรอกมันคือกฎแห่งกรรมนะทีนี้กลับมาให้แคบว่ากฎแห่งกรรมของการที่เรามาเกิดกันเนี่ยถามว่านะพ่อแม่ทําให้เกิดแล้วมันเคยตั้งคําถามไหมว่าตัวมึงอะคืออะไร ก็มึงคือสเปิร์มอัน,นอวิ่งมามาอยู่ในรังไข่ค่อยๆเจริญเติบโตเป็นก้อนเลือดก้อนเนื้อมีสิ่งที่เราเรียกว่าสังขารต่างๆเพิ่มเติมตับไตไส้พุงขนเล็บฟันหนังแล้วก็ออกมาเป็นตัวสิ่งแรกก่อนนะมึงไปทดลองก่อนว่ามึงเอาอีน้ำหนัก ที่เท่ากับเด็กแรกเกิดนะสองโลสามโลสี่โลอะไรก็ตามแต่เนี่เอามาผูกหินไว้ที่หน้าท้องแล้วมึงเดินกินอยู่นอนแบบนั้นไปสักสามสี่ห้าเดือนมึงจะรู้ถึงความเรียกว่าเหนื่อยแสนสาหัสของผู้ที่เป็นแม่พ่อหาเงินมาเลี้ยงดูแม่เพื่อแม่ทนุกทนนอมลูก ยันใช้ว่าเป็นหน้าที่นะไปบอกว่าไอ้สเปิร์มที่วิ่งมาเนี่ยนะในคำสอนพระพุทธศาสนามันต้องมาสันดาบกับจิตที่เคลื่อนมาเกิดทีนี้จิตที่เคลื่อนมาเกิดเนี่ยนะมันจะต้องเป็นจิตที่มีผูกพันกันด้วยกรรม,ม้วนะจะได้แปลกใจเลยหากมีลูกกตัญญูลูกฆ่าพ่อข่าแม่น่นนี่นั่นนะเพราะมันเป็นกรรมผูกมนะนะ มันมาเกิดด่าพ่อด่าแม่มันก็กมผูกและกมผูกนี้กรรมก็ยิ่งหมวนส่งผลพาลงสู่หายนะลงสู่นรกต่อไปแล้วเวลาจะกลับมาเป็นคนอีกทีนะไม่ง่ายนะพระพุทธเจ้าบอกว่าเวลาจะมีโอกาสกับมเหมือนเต่าตาบอดตัวหนึง่งลอยในมหาสมุทรขินุติมหาสมุทรว้างขนาดไหนร้อยปีโผล่ขึ้นมาครั้งให้อยู่ในห่วงยางหรือแอกถึงลอยอยู่ในมหาสมุทรเหมือนกัน คิดดูที่โอกาสจะยากขันนะแต่คำพูดนี้มันไม่มีประโยชน์กับพวกมึงหรอกเพราะมึงไม่เชื่อมึงไม่เชื่ออยู่แล้วนะถ้ามึงเชื่อมึงก็จะไม่พูดแบบนี้ไม่ทำแบบนี้นครับแต่นี่คือคำเตือนนะคำพูดเอาไปคิดไตรตรองเป็นประโยชน์ไม่ต้องไปคิดถึงเรื่องลงนรกหรอกคนอื่นเขาดีกับเราเนี่ยเราควรดีต่อไป อ่าพ่อแม่ดีกับเราหนักกว่าคนอื่นไหมหนัก,กเราก็ควรดีดตอบมึงมาบอกเป็นเรื่องหน้าที่ไีง้ไงถูกไหมครับแค่เรื่องการทําดีต่อพ่อแม่ซึ่งหมายถึงก็คือการตอบแทนบุญคุณอ่ะเขาเรียงดูเรามามึงก็ตอบแทนบุญคุณกันกเนี่ยมึงยังคิดไม่ได้มึงยังทําไม่ได้มึงจะไปทําเรื่องส่วนรวมเรื่องประเทศชาติเรื่องคนอื่นๆได้ไงคือถ้าเป็นพี่ กูไม่คงหเอกเพราะขนาดคนที่ดีกับมึงมึงยังไม่ดีกับเขาด้วยเลยแล้วกูเป็นใครมานั่งแดกเหล้าไปเที่ยวไปโน่นไปนี่กันฮะมึงจะรักมึงจะดีกับกูเหอ่ะพุกคิดว่าเราเวลาเรามีสังคมที่อยู่ร่วมกันเนี่ยมันต้องดีต่อกันไหมสังคมมันถึงได้อยู่ใช่ไม่ต้องเป็นสังคมใหญ่สังคมเล็กๆแบบวงเพื่อนฝูงก่อนสามสี่ห้าคนเนี่ยนั่งกินเหล้าพูดคุยกัน นีอกอันนี้แหละเป็นเรื่องสําคัญเพราะนั้นนะไปคิดไตรตรองให้ดีเธอนะค่อยๆทบทวนนะไอสิ่งที่เวลาพูดและเวลาทำมาเลยเร็วๆเนี่ยเขาเรียกมันไม่มีสตินะแต่ถ้ามีสติเย็นๆนิ่งๆมึงนึกถึงตอนที่มึงร้องไห้มึงนึกถึงตอนที่มึงมีความทุกข์แล้วเขามาปลอบโยนนะเขามาแสดงความรักแล้วมึงไปทบทวนความรู้สึก ในใจมึงตอนนั้นกับตอนที่มึงมาพูดอะไรแบบนี้ตามกระแสะของตะวันตกแม่งที่ปั่นกงนมันไม่ได้พาให้เกิดเฉพาะอาณนะของประเทศหรือสังคมตัวมึงอาณะะด้วยและมึงเชื่อไม่เชื่อเรื่องนั้นรกก็ตามแต่นรกรอง